สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ เบิ่งลูกชายนอน นอนตากแดด คนมาถ่ายก็ตากแดดคือกัน ให้นอนนำฮ่มบ่นอนเนาะ ลุกมานอนตากแดด อืม บ่ร้อนดอก พอดีดีนี่พออุ่นอุ่น มิ่งว่าเพิ่นนอน โอ้ยเนาะ ผู้บ่าวผู้สาวพ้อกัน พี่เดือนกับ อั่น ช้างคนจ่อย เออ มึงฟังเสียงเพิ่นหันใจนอน นอนตากแดดหันใจสวดสวด พู้น พู้น อืม ดิ้นแล้ว นอนตากแดด เอ้า ตื่นบัดนี้ตื่น หยับเข้าไปนอนนำฮ่มไป หยับเข้าไปนอนนำฮ่ม เออ หยับเข้าไปลูก หยับเข้าไป เออ เอา นอนลง นอนลงลูก นอนลง นอนลงลูกหลานนอนลง มิ่งมิ่งนอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลง นอนลง นอนลงครับ นอนลง อืม บ่ยอมนอนอีก ตื่นขึ้นมา อือ ผมร้อนแดดบ่ หือ ผมร้อนแดดบ่ครับ ผมบ่ร้อนเด้ครับ แต่ว่าผมลุกขึ้นมาซื่อๆผมละเมอ ผมละเมอครับ ผมละเมอครับ อืม ตื่นขึ้นมาแล้วมาย่างป่วน โอ้ยเนาะ หือ เอา เอา ปั๊บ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  อืม อืม ตื่นขึ้นมาแล้วเฮ็ดอิหยัง ผมงงครับ ผมงง <laughs> งงครับ งง เด็กน้อยงงตื่นขึ้นมาแล้วมายืนงงอยู่บัดนี้ ยืนงงครับยืนงงเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้จั่งสิเซางงน้อบัดนี้น้อ ฮะ เดี๋ยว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 ท่าอีพ่อก่อนอีพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าก่อนเดี๋ยวอีพ่อก็เอามาให้กินแล้วหญ้า ตื่นขึ้นมาจั่งใดตาแดงกึกซึกอยู่เออ เฮ็ดจั่งใดน้อนี่น้อ โอ้ย <laughs> น้ำจั่งใดแตกคักแตกแน่แท้น้ำออกมาจากงวงแหม โอ้ยเอาหยังเข้าปากน้อนี่น้อ อ้าวอ้าวหาวครับหาวเอากล้วยเข้าปากว้าเอากล้วยเข้าปาก อืม กล้วยกินหลายแล้วกินทั้งวันวันนี้เดี๋ยวแต่เช้าตื่นขึ้นมาก็ได้กินแล้ว บัดนี้รอครับผมรอ อืม โอ้ยตาเนาะ โอ้ย ตาแม่จั่งใดก็บ่ <laughs> มึนหลับตามิบๆอีกแล้วหลับตาอีกแล้ว โอ้ยตื่น ตื่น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  ตื่นว่าหันยืนหลับเนาะเลยมาถ่าย อืมเบิ่งตาเพิ่น อืมอืม โอ้ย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 เอาขี้ดินมาใส่กันเนาะฮึ อืม นอนตื่นใหม่ครับผมผมยังงงอยู่ครับ <laughs> นั่นยืนหลับอีกแล้ว มาใกล้ก็บ่ได้อืมพู้นน่ะ อือ ใกล้บ่ได้เด้อครับ ฮะ สิแต่ขี้ดินให้เราเนาะอื้อ อืม โอ้ เพิ่นไปดมอิหยังน้อเพิ่น <chuckles> โอ้ย พู้นน่ะ เอา เอา ดมอิหยังน้อบัดนี้น้อ อืม ตื่นขึ้นมาแล้วง่วงเงี้ยง ง่วงเงี้ยง ง่วงเงี้ยงอยู่ งง งงครับ งง อืม จ๊ะเอ๋ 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 โอ๊ย มาซาวอิหยังกระเป๋า โอ๊ยเนาะ อื้อ ถึงแต่มือคนนี่ล่ะเนาะ อือ อดได้บ่น้อ อดได้บ่น้อบัดนี้น้อ โอ้ย ย้านอยู่ ย้านได้ตีเด็กน้อยอยู่ เด็กน้อยดื้อ อย่าดื้อหลายเด้อ เด็กน้อยเอ้ย ยืนหาว เออ ยืนหาวอีกแล้ว เอ้ย อิหยัง กินดินอีก กินเฮ็ดหยังดิน กินเฮ็ดหยังครับ กินเฮ็ดหยัง อืม เดี๋ยวก็พ่อใหญ่พริกเอามาให้กิน พู้นเพิ่นยังแจกกันอยู่ หลับตามิบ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 อยู่ มับมิบมิบมิบอยู่ <chuckles> เออ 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 <chuckles> อืม โอ้ยเนาะ อย่าเล่นดิน อืม <chuckles> ก็ขอบคุณในแม่ เอฟ ซี นะครับ เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ให้แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนห่างไกลจากโรคนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ